สวัสดีครับจ่าเข้มรถซิ่ง มากับนี่เลย
ครับผมบาสบิ๊กไบค์หนีมาขายรถยนต์เพราะว่าคนต้องทำมาหากินครับผม
โจโจโจ
อะไรอะไร
โจโจ
เป็นแรปเอกไปเลยนะผม
นะ
ก็วันนี้ปลาจีนนะผมเป็นไง
ฝนตกชุ่มฉ่ำเลย
แฉะเปียก
หลังจากจ่าเข้มปักตะไคร้ไป2 กอ
เรียบร้อยครับผมน้ำท่วม
น้ำท่วมปราจีน
นะครับผม
นะ
นี่
ใครที่มีงานบุญงานบวชบอกจ่าเลย
ทำไม
ปักตะไคร้ให้
ปักไล่ฝน
ปักเรียกฝน
นะครับผมนะ
นะ บ้านใครแล้งบ้านใครไม่มีน้ำนะเรียกจ่าเลย
ทำไม
ให้ปักตะไคร้ให้
อ๋อนะครับผมเฮ้ยเห็นแถวตะเข็บชายแดนที่เขายิงกันนี่แรงอยู่พอดีเลย
นะ เนี่ยตัวแม่งขนแม่งเอ้ยโอ้บรรยากาศดีวันนี้จะอยู่กันที่สาขา
อ๋อ บรรยากาศดี 304ครับผม
นะครับเป็นสาขาที่2ของร้านเรา
ใช่ครับผม
นะครับใครอยู่ใกล้ตรงไหนก็ไปตรงนั้น
ไปตรงนั้น
นะครับอย่า
หรือไม่ไกลสักที่ อยู่บ้าน
ออนไลน์
เดี๋ยวส่งตัวแทนไปเซ็น
เปิดโทรศัพท์มาเบิง ถ้ามักถ้าชอบก็จองออนไลน์
ครับผม
1,000 บาทไม่ต้องมาที่ร้าน
เดี๋ยวเราจะส่งหน่วยกล้าตายไปเซ็นให้ถึงบ้าน
ใช่ครับผมนะเหล็กไฟแนนซ์
ออกไฟแนนซ์
นะส่งไฟแนนซ์ไปถึงหน้าประตูบ้านเลยไม่ต้องมาที่ร้านนะครับเดี๋ยวเราบริการให้เลยนะครับ
ครับผมใช่ แล้วก็ไฟแนนซ์เรานี่ก็ระยะมาตรการ2 เมตรด้วย
นะครับเซ็นก็ใช้ปากกาด้าม2 เมตรนะฮะ
ใช่ก็ฮะเล็งฮะเล็งฮะเซ็น
ไม่มีบ้าเหรอ
เอาเลย
เอากระดาษมาสิจะไปเอาปากกาทำไมตั้ง2 เมตร
แล้วลูกค้าก็ไปยืนมุมห้อง
มาวันนี้เปิดโปรโมชั่นนะครับสำหรับรถด้านหลังเรานะเป็น
โอ้โห
โคโรล่า
เอาติด จี
1.8 ตัวท็อปสุด
ของโตโยต้า
ปี 2014 ครับ
14โอ้โหลูกผมสุดยอด
กับราคาโอ้ผมตกใจว่า
อันนี้
435,000 บาท
แล้วเอ้ยเดี๋ยวคันนี้ผ่อนทั้งปีไหมหรือว่า6 งวด
ผ่อน 6 งวดนะครับ6 งวดนะจ๊ะคันนี้
อ๋อ6 งวด เดี๋ยวจะเปิดราคาวีออสให้ฟัง
นะ
เป็นเอาติดแต่ราคาวีออส
ครับวันนี้ออกรถแค่
999 บาท
โอ้โห6 งวดแรกเราช่วยซับค่างวด
นะผม
3,000 บาท 6 งวดนะครับ
ทันที 3,000
นะเอาไปผ่อนเพียงแค่
5,400 บาท
300 บาท
ลดอีก100
นะครับลูกค้าผ่อนสบายๆนะครับผม
นะผม
<laughs> ผลเปียกผลเลยครับ
ก็ วันนี้ซาร่ามีปัญหาอยากออกรถแบบวีออสแต่อยากได้เอาติด
มานะครับ ครับมา
จอร์จจัดให้
จัดให้ครับผมนะช่วยซับค่างวดให้6 งวดงวดละ 3,000 บาทนะครับราคาเต็มอยู่ที่ 8,300 บาทนะฮะนะครับยังไม่พอเทียบบาทแถมได้อีก
บัตรเราชนะ
มูลค่า 5,000 บาทมาเข้ามาคนตกเข้ามาเดี๋ยวเป็นมันสบายนะครับ
5,000 มาผมฝนตกฝนตก ไม่ไหวนะผมนะ
มา ตก
รุ่นนี้อะไรหาเปลี่ยนยากด้วยข้อต่อสั้น
ไหน
<laughs> ยอก
พูดถึงอะไร
ตะกล้อง
แล้วก็
โอ้
ถึงรถ
ครับผม
รถ
อ่ะคันนี้รีวิวผิวพรรณก่อน
อันนี้
เดิมๆทั้งคัน
ผมบอกเลยนะ ใครเคยนั่งแท็กซี่ในกรุงเทพ เปรียบเทียบไปเลยนะ นิ่ม ช่วงล่างดี
แต่ทีนี้ แท็กซี่เนี่ยมันวิ่งเยอะมันไม่ค่อย service
อันรถบ้าน
มันจะสึกหรอเพราะฉะนั้น
ครับ
feeling นี้จะดีกว่าเยอะ
โอ้มันคนละอย่างกันนะฮะ
ครับผม
ตัวนี้ดูไฟก่อนก็สวยๆนะเลี่ยม
เฮ้ยแต่ดิเนี่ยตำหนิมันก็จะมีรอยเขาเรียกว่าอะไรนะรอยขุ่นหน่อย
นิดๆหน่อยๆ
ก็คือว่าของเดิม มาแล้วก็
นี่ตัดหมอก
ตัดหมอก
ตัวท็อปจะมี
ก็คือว่าถ้าไปเที่ยวปุ๊บมีหมอกก็ตัดไปเส้นๆเลย
ไม่ใช่เขาเรียกว่าเปิดเขาเรียกว่าช่วยเพิ่มความแสงสว่างในการเดินทาง
วิสัยทัศน์ในการมองเห็น
เพิ่มจุดสังเกตสำหรับรถที่ขี่มาตามหลัง
ใช่
แล้วก็จะมองเห็นข้างหน้าได้ชัดขึ้น บางทีไฟหน้ามันอาจจะไม่พอ
มันสว่างไม่พอ
ไฟสว่างเนี่ยถ้าเป็นไฟต่ำมันจะไม่ค่อยสว่างเราก็เปิดตัดหมอกช่วยเนี่ยมันจะช่วยให้เราเห็นมากขึ้น
วิสัยทัศน์
ใช่ดีขึ้นนิดนึง
เผื่อเจอหมาข้างถนน
ชนแม่งเลยครับ
เอาเบรกสิครับผม นะรถเนื้อตัวบางเดิมถ้าเป็นสาวนี่ก็ขาวแบบมหาลัย
อันนี้ขาวมุกนะ
ขาวมุกนะผม
ขาวมุก
ก็คือว่าจะนวลเนียนมาก
แล้วเครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง Duo VVTi นะครับเป็นเครื่องตัวใหม่
ก็คือมีวาล์วแปรผันนะผมประหยัดน้ำมันแล้วก็แรงขึ้น
ไม่ใช่วาล์วแปรผัน
VVTi
มันเป็นอันใหม่แล้วไม่ต้องปรับไม่ต้องเปิดเลยตั้งเองมันไปโอ้โหตัวท็อปเป็นเบาะหนังนะจ๊ะพี่น้อง
ไฟฟ้าด้วยคันนี้
นะครับไฟฟ้ายังไง
ครับผมเอ้าเดินหน้า
นี่
ถอยหลัง
เย็นๆดิช้าๆดิ
ขึ้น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 
ขึ้นนี่
ลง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 
นี่
มันมีปุ่มนั่นน่ะเอ็นหน่อยเอ็นเอ็นกลับ
นี่
สุดยอด
นี่อะไรวะ
จาก
ไม่รู้อันนี้อะไรวะ
เรื่องของเล่นเยอะมาก
นี่ไม่รู้
นะผม
นะแล้วคันนี้ไม่มีกุญแจ เป็นปุ่ม push start
push start แล้ว
ไป14นะแต่ว่าเป็นปุ่มนะ
สมัยใหม่เลย
สตาร์ทปุ๊บก็อย่าเบรกแล้วกดจึ๊กเดียว
ติด
นี่กุญแจอยู่ที่
เดี๋ยว
อันไหนไม่รู้
เครื่องนิ่งมาก
นะครับ
คือแบบว่าสตาร์ทติดแล้วเนี่ยเสียงยังเงียบอยู่เลย
นะ น่าจะอันนี้ฮะนี่ครับปุ่ม push start นะครับ
ผม
เวลาดับแล้วก็กดปุ่มนะฮะสวยงามนะครับไมล์150,000คันนี้
มันเป็นรถเครื่อง1,800ที่นิ่งเหมือน eco car เลย
นะฮะ
เบามากครับผม
มาแล้ว multifunction นะครับผม cruise control นี่ฮะล็อกความเร็ว
อ๋อแบบขี้เกียจเหยียบคันเร่ง
นะครับ
วิ่งทางไกล
วิ่งทางไกล
ก็ล็อกไว้
เลยนะครับ
80 90
แล้วก็คันนี้ในเกียร์ออโต้
เกียร์ออโต้เดินหน้าถอยหลัง
ขับสบายนะครับ
เกียร์ขึ้นเขา
นะฮะแล้วจะมีออโต้เดินหน้า manual ด้วยนะครับใครอยากขับแบบเกียร์ธรรมดา
แบบ
ก็เลือกเอานะฮะตัวนี้ก็ศึกษาเอาครับไม่ยากตัวนี้นะครับวิทยุก็ธรรมดานะครับพวงมาลัยก็เป็น multifunction
ตัวนี้เซ็นเซอร์รอบคันเซ็นเซอร์ประตู
ใช่ครับผม
กระจกมองข้าง
ไฟฟ้า
กระจกปรับ
ไฟฟ้านะฮะ
คือจ่าเข้มรู้
ตัวมันตัวจีมันท็อปอยู่แล้วมันคงไม่ใช่มือหมุนนะฮะ
จ่าเข้มรู้
ไม่รู้
รู้
เดาเอานะครับอย่าไปเชื่อจ่ามากแล้วติ๊กเกอร์เป็นไงอยู่ครบไหม
อยู่ครบ
ก็คือมันบอกถึงว่ารถคันนี้ไม่มีอุบัติเหตุ
น็อตประตูนะผมไม่มีการแกะเปลี่ยนสีมา
ถ้าแกะมันจะมีรอย
ถ้าเกิดว่าเจอสีเยิ้มปุ๊บเมื่อไหร่
เรียบร้อย
ทำสีมานะผม
นะครับแต่ของเราก็จะมีบ้างนะครับตามแบบกันชนนะครับเป็นเรื่องปกติของมือสอง
ใช่
นะครับจะให้มันกิ๊บเลยมันก็ไม่ได้
แต่ว่า ไม่ใช่ทุกคันนะเช่นผมขับรถผมอาจจะไปชนกระถางตอนถอยก็ได้
อะไรชนอะไรนะ
ชนกระถางตอนถอย
กระถางอะไรกระถางอะไร
สมมุติไงกระถาง
เอาสมมติเอาสมมติแล้วนี่ข้างหลังเบาะโอ้โห
ปุ้ง เบาะกว้างมากนะผมแล้วก็นิ่มมากเพราะว่าคันนี้คือ อัลติส
อิดโอ้โหเดี๋ยวนางนึกอยู่จะพูดอะไรวะเนี่ย
อะไร นะนี่แล้ว
อุตส่าห์พุ่งหลาเข้าไปเมื่อกี้นี่โอ้โห
นี่แล้วดูดิ
นะ
ผมเปิดให้ก่อน
สวยไหมเอาเก็บนี่
ครับผมขูดฝุ่น เม็ดอาร์คอ๋อเม็ดอาร์คนะผมรอยบองรอยบาก
อะไร คุณละ เป็นไงสวยไหมล่ะ
สวยนะผม
ถ้าสวยกว่านี้ก็ป้ายแดงนะฮะ
สวยกว่านี้ก็นางสาวไทยแล้วครับ
สาไทยเอ้ย
แล้วดูฝาประตูข้างนะครับผมนี่บุด้วยหนังนิ่มบุด้วยหนังนะนิ่มมากอันนี้เป็นพลาสติกอันนี้จะเป็นหนังเขาเรียกหนังละเอียดอันนี้จะเป็นหนังหยาบอีกก็คือว่าเราจ่ายเงินเพื่อได้อัลติสมาแล้วเนี่ยเราต้องได้อะไรที่เป็นอย่างนี้
ครับผม แล้วดูแม็กคันนี้ขอขายแบบนี้นะแม็กเดิมนะเพราะว่า
เอารอย
อร่อยเพราะว่าแม็กแต่งไม่ค่อยแนะนำเพราะว่าเป็นรถใช้งาน
มันเป็นรถส่งผู้บริหาร
ใช่มันเป็นรถเก๋งกลางนะครับแนะนำตัวนี้จะนิ่มกว่านะครับถ้าใส่แม็กแต่งก็ได้นะครับแต่ว่าไม่ค่อยแนะนำเพราะว่ามันจะแข็งเพราะยางมันบางนะครับอันนี้จะเป็นยางเดิมนะครับเน้นขับขี่เดินทางดีกว่านะฮะ
ใช่ มันจะแข็ง ใช่ครับผม ใช่ เน้นใช้งานเน้นปลอดภัยเน้นทัวริง
ครับ หรือใครแบบว่าอยากได้แม็กแต่งเดี๋ยวดูให้ว่ามันทาได้หรือไม่ได้แต่ผมไม่แนะนำเพราะว่ามันแข็งนะฮะ
ก็จัดให้ได้ นะ ใช่ใช่ครับผมแข็งโปกเลยล่ะ
แข็งโปกนะครับตัวนี้ก็โอ้โหด้านหลังนี่ใส่กระสานใน8กระสอบเลยฮะ
ผมเคยใส่
นะครับ ไม่เนี่ยดูดิเอาดู
อ๋อ โอ้โหเอาครับผมนะนี่ก็จ่าเข้มนะครับมีมูลค่าของข้าวสาร8กระสอบ
นะครับมาครับใครเอาครับซุกเมียน้อยได้2คนนะครับเมียหลวงนะข้างหน้าเมียน้อยมึงใส่ข้างหลังไปเลย
โอ้ สุดยอด
นะ แล้วก็พอถึงห้องแล้วก็ลงตัวใครตัวมัน
ครับผมเพราะขาดอากาศหายใจตายแน่นอนนะ
คือบอกว่าความกว้างขนาดไหน
เฮ้ย มีไฟส่องด้วย
ไหน
นี่ไง
โอ้มันมีอยู่แล้วออกยากแต่ว่า
อ๋อ บางรุ่นไงบางรุ่นไม่มี
นะแล้วที่สำคัญคันนี้มีชนไหม
ไม่มีครับผมเอาดูร่องรอย
ไม่มี
น็อตนะถ้าเคยถลอกมาเยอะๆใส่ว่าขวัญอันนี้ตามการใช้งานปกตินะผม
นะครับแล้วดูท้าย
นะ เอาเปิดตูดหน่อยโอ้
โอ้โห
ยางอะไร
บล็อกไม่แรงยางอะไรนะครับอยู่ครบฮะอยู่ครบฮะนี่ไม่แรงครับนะอันนี้เหมือนเคยถอดมารอบหนึ่งนะฮะน่าจะยางแตกนะครับ
ยางอะไร ครับผม ใช่ถอด service มารอบนึง
นะแต่ว่าอยู่ครบไม่ต้องห่วงนะครับแล้วท้ายนี่ดูซิลิโคนเดิมไหม
ใช่ เดิม
ไม่มี
ถ้าเกิดว่าซิลิโคนโดนสีมาแสดงว่า
มันโดนปั๊มมาโดนซ้ำมานะครับโดนชนมา
ใช่ครับผม ดูตูดหน่อย
นะเอา
นี่เอ้ยไม่ใช่ตูดรถ
เลยเอาเลย
โอ้โหก็คือว่าอันนี้สไตล์อัลติส
นี่ 1.8 G ท็อป
จะเป็นไฟสองก้อน
ไฟสวยด้วยนะครับเหลี่ยมๆคมๆ
นะ
บาดมือเหรอ
ไม่ฝุ่นตอนแรกนึกว่าลอย
เอาเลย
ถูปึ๊ด
โอ้โหฝุ่น
หาย ฝุ่น
นะเอาฝั่งซ้ายเป็นไงพี่บัส
ตก อ๋อนี่ครับ
นี่นะครับ
อันนี้ก็ลืมบอกเบาะหนังทั้งดุ้นเลยนะ
หนัง
ภายในเป็นสีดำนะผม
ทั้งคันแล้วฝั่งซ้ายดูตะเข็บนะ
ใช่
ไม่มีแบบว่าเฮ้ยโดนทางซ้ายมาเปล่าแหกแต่ฝั่งขวา
ใช่ แล้วดูอายุการใช้งานนะนี่ไอ้ผนังหลังคาเนี่ยเห็นป่ะ
สวยสวย
ไม่มีการฟูไม่มีการล่อนนะครับผม
นะ ใครที่ดูรถจะเป็นนะตามผมมาเลยเรียบร้อยนะครับ
ใช่เอาง่ายๆว่าเรารีวิวรถทุกวันนี้เหมือนคลิปสอนดูรถอ่ะ
ใช่ครับผม
เปิดให้ดูทุกคัน
แล้วเราดูนี่ฮะแผ่นเพจ
นี่ครับผมนี่อันนี้เป็นบัตรประชาชนรถยนต์
ใช่ฮะ
เรียกง่ายว่าแผ่นเพจ
น็อตก็อยู่ครบไม่มีแบบรอยงัดรอยแงะนะฮะถ้าเกิดว่ารถมันชนมามันก็จะมีรอยนิดๆหน่อยใช่ไหม
ครับผม นะ ใช่
มันจะมีร่องรอยให้สังเกตนะครับนะใครอยู่ทางบ้านเอ้ยรถมาหลอกขายหรือเปล่าดูตามผมไปเลยนะฮะ
ครับผม ใช่ครับผม
นะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบนะฮะเหมือนมาจากโรงงานนะครับเพราะว่ามันไม่เคยเกิดอุบัติเหตุ
ใช่ จริงๆนี่เต็นท์เราก็จะครบ10
มันไม่มีประเฉียวชน
ปีนะอีกไม่กี่ปีแล้ว
ใช่ครับผม
นะครับผมถ้าไม่ดีจริงอยู่ไม่ได้
ใช่ครับ
นะครับผม
ถ้าถามว่าเทปบาร์ถ้าเฉียวชนมีไหนบ้างนี่ตรงนี้เลยข้างหน้านี่เป็นเรื่องปกตินะครับมือสองนะฮะ
ใช่ ไม่
พี่ไปหาแบบว่าอะไรนะ
คือ
เต็นท์ร้านไหนก็ช่างนะครับตรงนี้มันมีแน่นอน
นะครับผมอาจจะมีแต่ไม่ชนหนักเช่น
อาจจะมีเขาเรียกว่า
จอดโดน
เฉียวอะไรนะ
จักรยาน
เฉียวมงเฉียวหมาเฉียวมอไซค์
ใช่
ตรงนี้แถวๆนี้เป็นเรื่องปกติ
อย่างรถผมก็ขูดเสาบ้าน
แล้วเปิดฝาโปรงเลยพี่บัสให้ดู
เปิดฝากระโปรงมา
เดี๋ยวดูว่าดูไม่รู้คันนี้มานะครับ นะเห็นพร้อมกันนะผมก็ไม่เคยเห็นคันนี้ ไม่เคยรีวิวคันนี้นะ จ้าเอ๋จำโบะจำแบะโอ้โห
โอ้
นางฟ้า
สภาพดีกว่า
นางฟ้ามาเกิด
ที่คิด
นางฟ้ามาเกิดจากคันนี้
เพราะว่า ฝุ่นเยอะ นะครับผมเอาดูตรงไหนก่อน
คุณเยอะ เอาคันหน้าก่อน คันหน้าเดิมเลขอยู่นะ
โอ้เลขยังอยู่นะครับผม
เลขอยู่นะ
อันนี้ก็ต้องมีการพิสูจน์หลักฐานหน่อยเพราะว่าฝุ่นเยอะต้องเคลียร์ฝุ่นออก
แต่ผมเห็นอันนึงแล้วที่มันมีตำหนิเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วไล่ไปไล่ไปไล่ไปเห็นแล้วเห็นแล้วผมเห็นก่อนนะ
ไหน นี่
นี่นะครับเละไป
ก็คือว่าไม่มีการชนเข้าคานแน่นอน
ฝุ่น
นะครับผมอันนี้อธิบายหน่อยถ้าชนเข้าคานมันเป็นยังไง
แย่ มันก็จะไม่มีพวกนี้นะครับนี่นะครับ
และถ้า
ร่องอาร์คมันจะมาอยู่นะครับ
คานหน้ายุบมันก็กระทบกับเครื่องยนต์กับระบบไฟ
ใช่ครับแต่คันนี้มีการแกะฝาโปร่งมานี่เห็นรอยไหมเห็นรอยไหม
อันนี้ก็ไม่ควรซื้อ นะผมแกะฝากระโปรง นี่รอยน็อต
นะครับแกะนะอันนี้แกะนะครับผมนะแต่แกะทำอะไรเก็บสี
นี่ถ้ารอยน็อตโดนขันจะเป็นอย่างนี้ เก็บสี
นะครับผม
ครับผม
นะเพราะว่า
แล้วก็
รถไม่ชนนะพี่ดูนะพี่บัส
ข้างหน้าไม่มีนะ
เห็นไหม
อันนี้คือข้างในเป็นสีเดิม
ใช่นี่เนี่ยนี่อันนี้คือของเดิมนะถ้าเกิดว่ามันแบบมาตีลังกามาชนอะไรมาตรงนี้
จะไม่มีรอยนี้
มันจะไม่ค่อยมีมันจะหายไปแล้วก็ตรงนี้จะหยิกไม่ได้
ใช่ ใช่
อันนี้คือหยิกได้
ก็ถ้าเกิดว่าคันนี้ถอดเพื่อไปทำสีข้างนอก
น่าจะขัดรอย
ขัดรอยข้างนอกนะผมนะ
ครับผม นะ
สมมุติว่าถ้าคันนี้
น่าจะใช้คำว่าน่าจะเพราะว่าไม่ทราบเหมือนกัน
ถ้าคันนี้โดนคานหน้ามาปึ้งฝากระโปรงถอดปึ้งแสดงว่า
นะครับ
100% ชนนะผมแต่นี้คานหน้าปกติแค่เก็บสีฝากระโปรงเนาะแล้วก็สายท่อก็คือเหลืองๆเหลืองๆก็คือ
ครับ ครับผม นะ ฮะ
เหลืองๆก็คือ
ฉีดน้ำฝน
เดิม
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 แล้วคันนี้มีอันหนึ่งนี่จุดหนึ่ง นะครับอันนี้สันนิษฐานว่าเปลี่ยนหม้อน้ำนะครับมีรอยแกะมานะ
ครับผม
มีรอยแกะมาสันนิษฐานว่าเปลี่ยนหม้อน้ำเพราะว่าคันนี้หม้อน้ำอาจจะมีปัญหา
อาจจะตัน
แต่ว่ารถไม่ชนแน่นอนเพราะว่าคันหน้าเดิมนะครับ
ใช่ครับผม
นี่ฮะเดิมทุกอย่างนะครับผมนะครับมีรอยแกะหรือเปลี่ยนตรงนี้นะครับอาจจะเป็นเปลี่ยนก้อนเปลี่ยนอะไรนะครับ
ไม่ต้องอะไรเลยน็อต
นะ
ดำเนี่ยดูง่ายนะผมแข
เพราะว่าเราก็รีวิวตามที่เราเห็นเนาะ
ใช่แล้ว mark น็อตเนี่ยว่ายังอยู่เดิม
นะครับผมแต่ว่าบอกรับประกันเดิมเพราะว่านี่ดูนะครับ
ใช่อันนี้บางคนบอกพี่แม่งก็สวยทุกคันแหละ
ก็
อันนี้ก็บอกแล้วไง
อันนี้ตรงไหนมีตรงนี้ก็บอกนะครับเราซื่อสัตย์จริงใจไม่ทอดทิ้งนะครับ
ไม่ทอดทิ้ง เพราะว่ารถไม่ดีที่นี่
ไม่ขาย ใจเย็นใจเย็นนะคันนี้เครื่อง VVTi
ครับผม
4 สูบนะครับนะ
1,800
1,800ตัวท็อป เรื่องความแรงไม่ต้องพูด
เรื่องการกินน้ำมัน
แรงแดกแดกที่ไหน
ไม่ นะผมแต่มันไม่ได้กินเวอร์นะมันกินประมาณว่า 12-15 กิโลลิต
อ่ะโอเคนะฮะวันนี้กับ
ร
Altis นะครับ 1.8 ปี 2014 นะครับกับราคา
ตัวท็อปสุด
5,000 บาทนะครับ
ครับผม
นะวันนี้ให้ออกรถแค่
999 บาท
นะครับ6งวดแรกเอาไปผ่อนเพียงแค่
5,400
5,300 เอ้ย
เฮ้ย 5,300
5,300 บาท
นะครับผม
นะตอนนี้เถียงกันแล้ว3 4ดี
ช่วยผ่อนไปเลยงวดละ
3,000 บาท
งวดละ
3,000 บาท 6งวดนะฮะนะครับแล้วก็จะผ่อนราคาเต็มที่ 8,300 บาทนะครับงวดที่ 7 นะครับผมนะครับยัง
ยังไม่พอ
นะครับ
เราแถมอีก
เทบาทแถม
อีก บัตรชนะมูลค่า
5,000 บาทนะครับ
ไม่ต้องจับไม่ต้องลุ้นไม่ต้องลงทะเบียน
จองปุ๊บได้เลย
5,000
5,000 บาทนะครับผมแล้วก็จองวันนี้ 999 บาทค่าจัดให้
ฟรี
ค่าโอนให้
ฟรี
ภาษีให้
ฟรี
ประกันให้
ฟรี
น้ำมันเต็มถังให้
ฟรี
ถ่ายน้ำมันเครื่องถ่ายกองเครื่องถ่ายของเหลว
ฟรี ฟรี ฟรี
นะครับฟิล์มรอบคันประดับยนต์นะครับรับประกันอีก1
ฟรี ฟรี
ปี
เต็ม
W สมาอีก1 ปี
เต็ม
ช่วยผ่อนค่างวดอีก6
งวด
บัตรเราชนะอีก 5,000
บาท
นะครับผมส่งฟรีถึงหน้าบ้าน
ท่าน
นะฮะแล้วก็บริการเซ็นหน้าบ้าน
ฟรี
ฟรีนะครับเซ็นสัญญาหน้าบ้านเลย
ครับผม
นะครับไม่ต้องมาออกได้ทุกจังหวัด
นี่ ใช่ก็คือจุดแข็งของเรานะครับผมเราวิ่งไปเซ็นให้ถึงหน้าบ้านท่านเลย
อ่ะใครเอาใครสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ
ใช่แล้ว
เบอร์โทรศัพท์ 0800913787 นะครับลิงก์ไลน์มีให้นะครับอยากได้ก็ติดต่อเข้ามา
ใช่ครับผมนะ
ออนจองแค่เท่าไหร่
1,000 บาทพอ
รู้เรื่องนะครับกระเดื่องแตก
ครับผมนี่ก็พอเราอัดคลิปเสร็จปุ๊บ
นะ
ถนนโล่ง
โล่งเลย
ฝนไม่ตก
ฝนไม่ตก
พอตอนเราอัดคลิปปุ๊บ
ฝนตก
ถนนดังโป้งเป้งโป้งเป้ง
อ่ะ
เลยแล้วพ่อคุณ
เราไปแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้
ครับผม สวีดัส
สวัสดีครับ